คุณกำลังฟังคิดในใจ podcast สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ podcast กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม เราเข้าสู่ อี พี ที่แบบใกล้จะ สี่สิบ อี พี แล้วนะครับ ใครที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังกันก็สามารถไปย้อนฟังได้ แล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ podcast นี้จะเป็นการแบบคุยกันง่ายๆ สบายๆในสไตล์ของเพจคิดในใจนะครับ ใครที่ติดตามเพจอยู่แล้ว ก็สามารถส่งเรื่องราวที่คุณอยากให้พูดถึง หรือว่ามีคำถามอยากจะต้องการคำตอบ ถ้าผมรู้ผมจะมาตอบใน podcast ได้เลยนะครับ อ่ะ ฟังได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็มี Apple Podcast Spotify หรือ Pillowcast ที่เป็นเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทุกๆช่องทางที่สามารถ search podcast ของคิดในใจได้นะครับ อ่ะ วันนี้ครับขณะที่ผมกำลังอัด podcast อยู่ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ในประเทศไทยนี่ก็ติดตามสถานการณ์อยู่ทุกวันนะครับ ซึ่งทำให้มันอยู่ในหัวเราตลอดเลย เอ๊ะ ผมอยู่ตั้งแต่วันที่เราเจอคนติดแบบเป็นร้อยหรือแปดสิบหรือเจ็ดสิบ ห้าสิบ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นช่วงนั้นนี่เครียดนะครับ ว่าเฮ้ยชีวิตการทำงานปกติของเราเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เราจะยังมีงานทำอยู่ไหมด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้น แล้วก็พอเขาให้ work from home เนี่ย ก็รู้สึกว่าอ่ะเราปลอดภัยในร่างกาย แต่เออหน้าที่การงานเรายังไงวะ อะไรเงี้ยนะครับ เชื่อว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาชีวิตของหลายๆคนเปลี่ยนไปเยอะครับ บางคนมีงานก็ตกงานก็มีครับ บางคนงานที่เคยได้เงินเดือนเท่านี้ โดนลดเงินเดือนก็มีครับ ซึ่งนี่แค่เรื่องงาน ในเรื่องความรักอีก ห่างไกลกันบางคนมีปัญหาครับ บางคนแบบอ่ะไปเจอไม่ได้ พอไม่ไปเจอหรือมันห่างกันมากๆแล้วมันทะเลาะกันบ่อยก็มีครับ ทีนี้ณวันที่ผมอัดอยู่เนี่ย สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายแล้ว ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศเกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็อาจใกล้ถึงเวลาที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตปกติกัน มันก็คือปกติในความไม่ปกตินั่นแหละครับ เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปนะ อย่างที่บอก ทีนี้ชีวิตคนเราครับ ขับเคลื่อนด้วยอะไรบ้าง สำหรับตัวผมเองเนี่ย บอกเลยว่ามันขับเคลื่อนด้วยความสุขด้วย เงินด้วย ชีวิตที่มันมี balance ดีๆ นั่นคือขับเคลื่อนผมไปได้นะครับ บางคนคำตอบไม่เหมือนกัน อ่ะ เงินครับ อ่ะ ความสุขครับ อ่ะ สไตล์ครับ อ่ะ แฟนครับ ชีวิตครับ นะ แต่ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดกันในวันนี้ครับ คือแบบเชื่อว่าความสุขอะสำคัญกับชีวิตของทุกคนครับ แต่ในเมื่อเราอยู่กับช่วงเครียดๆ ช่วงที่มันโอ้โหใช้พลังงานสมองหรือชีวิตเยอะมากนะ พอมันจะต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ หรือพยายามทำให้ปกติเนี่ย เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราสุขขึ้นนะครับ มันมีแบบแนวคิดมากมายที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองนะครับ คือไม่ว่าใครอ่ะ ผมเชื่อว่าอยากมีความสุขทั้งนั้น แต่ ชีวิตเราที่เร่งรีบหรือตึงเครียดต่างๆนานามันมันหาจังหวะเวลาที่จะไปชิลได้นึกออกไหมถ้าคนที่มีงานทำมันจะไม่มีเวลาไปเที่ยวน้ำตกหรือว่าไปออกสูดอากาศอะไรอย่างนี้นะคือเข้าออฟฟิศตอนเช้าออกมาก็มืดถึงบ้านเดินทางอีกนะครับนั่นคือชีวิตพนักงานออฟฟิศคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอื่นๆชีวิตอาจจะอยู่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับผมเชื่อว่าหลายๆอาชีพมีความสุขในตัวของมันเองแล้วก็มีมุมเล็กๆที่แบบเอาไว้ service ตัวเองอยู่นะครับแต่ว่าเราจะมองหามันเจอได้อย่างไรอ่ะเราเครียดกันมาเยอะแล้วครับเรามาหาวิธีเติมความสุขให้กับตัวเองหน่อยเติมความสุขให้กับตัวเองเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างครับแน่นอนครับอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือการเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองครับบวกเพิ่มยังไงถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่ใกล้ๆคนที่เป็นพลังบวกครับและอยู่ห่างไกลคนที่เป็นพลังลบนึกถึง สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะเมื่อเราได้รับพลังบวกอะไรที่มันทำให้เราปลงหรือทำให้เราแบบโหคิดมากเครียดเจอ dark side เจออะไรที่มันหืมอยู่จุดนี้แล้วมันไม่ work ครับถอยออกมาครับถอยออกมาถ้าตัวถอยไม่ได้เอาใจเราถอยออกมานะครับคือถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าหลีกเลี่ยงที่จะไม่คิดไม่ได้จริงๆลด step การคิดลงก็แล้วกันครับไม่ช่วยทางใดก็ช่วยทางหนึ่งนะทีนี้ครับพอเราถอยมาเราก็พักซะหน่อยพักหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้างนะครับทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบครับเพราะว่ามันเป็นความสุขของเรานะครับเช่นอย่างตัวผมผมเล่นเกมผมชอบเล่นเกม Winning เงี้ยครับเกมเตะบอลในแต่ละวันเนี่ยถ้าวันไหนว่างจริงผมจะแบ่งเวลาชีวิตไว้ว่าปึ๊บวันนี้ฉันต้องการหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงให้กับการเล่นเกมนี้นึกออกไหมฮะนั่นคือสิ่งที่ผมทำและผมเวลาเล่นผมก็จะไม่สนอะไรผมก็จะมีความสุขอยู่กับตรงนั้นเช่นเดียวกันกับของคุณครับคุณมีความสุขกับการดูซีรีส์สั่งอาหารมากินหรือว่าไปคาเฟ่ร้านอร่อยๆก็จงหาเวลาไปทำสิ่งนั้นให้ได้ครับเพราะว่าการที่ได้เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองมันก็เหมือนกับการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับมันเป็นพลังงานดีๆให้กับเราได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ครับถ้ามีเวลามากหน่อยก็คงต้องวางแผนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาที่เป็น step ที่ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับแต่กรณีที่คนบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าชอบอะไรวะไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรพอถึงวันที่ว่างจริงๆอยากนอนเฉยๆมันไม่ผิดนะถ้านั่นคือความสุขของคุณนะครับการนอนเฉยๆอะสำหรับคนที่ไม่รู้และอยากทำอย่างอื่นนอกจากนอนเฉยๆแนะนำให้ list ไว้เลยครับสิ่งที่อยากจะทำสมมุติตั้งเป้าไว้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้สมมุติวันนี้วันจันทร์นะเสาร์อาทิตย์นี้เรา list ไว้เลยว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำอะไรอยากไปจตุจักรดูปลากัดอยากไปออกกำลังกายอยากไปดูเสื้อผ้าที่เอ่อยูเนียนมอลล์อะไรอย่างเงี้ยครับ list ไว้เลยอยากไปดูหนังเรื่องใหม่โอเคที่จะยังอยากไปอยู่นะครับวันนี้อยากปลูกต้นไม้ใหม่มันเป็นการที่จะเตือนความจำเราว่าเฮ้ยแกต้องมีความสุขแกต้องพักบ้างนะครับ แต่ทีนี้ครับ หลายๆคนครับ กลัวที่จะมอบความสุขให้กับตัวเอง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือมันไม่มีคำตอบตายตัวว่าทำไมคนเราถึงไม่เอาสุขเข้าตัวเอง ถึงไปเครียดกับคำบางคำของคนอื่น หรือกับการกระทำเล็กๆน้อยๆของคนอื่น ยิ่งยุคใหม่เนี่ย พิมพ์อืมมาคำเดียวก็ ก็คิดมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นด่านที่เราทุกคนต้องผ่านไปนะครับ อ่ะ ต่อครับ สิ่งที่จะทำให้เรายอมรับหรือเปิดรับความสุขได้มากขึ้นก็คือการยอมรับความจริงครับ ยอมรับความจริงในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราไปทำผิดอะไรมานะครับ มันคือการยอมรับว่าเฮ้ยเราเหนื่อยว่ะ เราต้องการนะ เราไม่ได้แข็งแกร่ง เราต้องการมุมนั้นบ้าง เราต้องการรอยยิ้มบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญคือการยอมรับ อ่ะ พอใจกับปัจจุบันไหม หรือว่าต้องการอะไรเพิ่ม หรือว่าพอใจแล้ว เพราะทุกอย่างครับ ล้วนมีความงามในตัวของมันเองอยู่แล้ว ต่อไปครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่แบบขาดไม่ได้ก็คือการที่เราฟังเสียงหัวใจตัวเองครับ มันก็จะคล้ายๆกับการยอมรับความจริงนั่นแหละครับ ว่าฟังไว้ว่าเหนื่อยแล้ว หรือว่าฟังว่าเฮ้ยฉันอยากปฏิเสธ แต่เขาคนนี้พูดมาทำให้ปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งการฟังเสียงตัวเองว่าเฮ้ยแกรับไม่ไหวแล้วนะ ก็ปฏิเสธบ้างก็ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตัดความสุขจากชีวิตเราไปนะครับ คือการตามใจตัวเองบ้างมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ผิดอะนึกออกไหมฮะ มันไม่ใช่ว่าเราหยิ่งทะนงเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็แค่เบรกและก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเท่านั้นครับ ซึ่งสรุปโดยรวมอะครับ ความสุขมันแบ่งได้หลายรูปแบบครับ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้เราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติเนี่ย ยิ่งต้องเติมพลังให้ตัวเองเลยครับ สรุปง่ายๆว่า หนึ่ง คุณต้องมองเห็นก่อนนะครับ พอคุณมองเห็นแล้วว่าคุณต้องการอะไร คุณก็เริ่มลงมือทำครับ ลงมือทำแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง เช่น เริ่มยอมรับความจริงครับ เริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเอง เริ่มคุยกับตัวเองว่าเฮ้ย เราต้องการมันเหมือนกันนะ แน่นอนพอเราหาความสุขใส่ตัวแล้วก็กักตุนไว้ครับ ไม่ ก็กักตุนมันเก็บไว้ครับ ในวันที่เราต้องการมันอีกครั้งนึงเนี่ย เราจะได้มีความสุขสำรองเก็บไว้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของความสุข กับการที่เราต้องกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หลังสถานการณ์โควิดนะครับ หรือหลังเรื่องแย่ๆ อื่นๆ ก็เอาแบบธีมนี้ไปใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ podcast ของคิดในใจนะครับ มีมา สามสิบ กว่า อี พี เกือบ สี่สิบ แล้วนะครับ ทุกๆช่องทาง Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็หนังสือคิดในใจให้มันเหลือไว้เพียงความคิดถึง แล้วก็อย่าลืมครับประเด็นอื่นๆครับ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากให้พูดถึงหรือต้องการคำตอบในประเด็นนี้พี่ส่งเข้ามาเลยใน inbox ของเพจคิดในใจนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ